สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ น้องข้าวหอมก็จะมา ฝึกอ่านภาษาไทยกันค่ะ ข้อที่หนึ่งธงไตรรงค์ลูกว่า แปรงฟัน กุญแจ กรุณาสะเพาวุ่นวาย เวหะ ตะ
เวอะไรนะเวอะไรนะ
พะ เวหา ตะภาพ เมตตานะคะ ขอพักหน่อยค่ะ
ทำไมทำหน้าแบบนั้น
เปรี้ยวค่ะ
น้ำอะไร น้ำอะไร
สุดานี่
อ๋อ มันเป็นโซดา กินได้ด้วยเหรอ อ่ะต่อต่อต่อ อีกด้านหนึ่งเหมือนเดิม อ่านฝึกอ่านอีกรอบหนึ่ง
ธงไตรรงค์ลูกว่า แปลงฟัน กุญแจ กรุณา สะเภาวุ่นวาย เวหา ตะภาพ เมตตา
อ่ะอีกฝั่งนี้ ต้องฝึกอ่านเยอะๆอ่ะ
ฝั่งนี้ อวัยวะ รูปภาพ พิสูจน์ เครื่องจักร เครื่องจักร ปลูกพืช เหมาะสม ภาชนะ ประโยชน์ ยานพาหนะ ประหยัด
เอาเปิดหน้าต่อไปสิ มีคำว่าอะไรบ้าง
อู้มีหมีอย่างนี้
อ่า เขียนชื่อเรียบร้อยก่อน
ค่ะ
น้องชื่ออะไรคะ
เด็กหญิงสกุลรัตน์บัวแก้วค่ะ
อยู่ชั้นปไหนคะ
ปหนึ่งทับสามค่ะ
โอเค เอาคนนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อวิชพล บัวแก้วครับ
คนอ้วนของเรา จัดตารางเรียนหรือยัง
จัดแล้วครับ
โอเคไปอาบน้ำได้แล้วไปเร็วโอเค เริ่มเลยค่ะ คำว่าอะไรบ้าง
โศกเศร้า
โศกเศร้า
ปราสาท อนุรักษ์
อ่านเลยค่ะ อ่านไปเลย
กังวล สามารถ คมนาคม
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 ใช่ อ่ะ เริ่มเลย อ่านต่อค่ะ
แผดเผา
ไหน อ่านจะสะกดก่อน
ผอแอดอแผดผอเอาเผา
อ่า อ่านว่า
แผดเผา จัดสอน
จัด ถ้ารอเรือสองตัวจะเป็นสระ
จัด
สรรออ่านว่า
สรร
จัดสรร
จัดสรร ยุ่ม
สะกดก่อน
ยออุมอยุ่ม ไม้เอก ยุ้ม
ยุ่ม
ยุ่ม ยออามอยาม ไม้โท ไม้โทย่าม
ไม้เอกย่ามตรงนี้เห็นไหม
ไม้เอกย่าม ยุ่ม ย่าม เปราะบาง อ่านได้เต็มสิบ
เต็มสิบเลยเหรอ ขี้โกงนะเราอะ
อืม
เป็นเด็กต้องฝึกอ่านหนังสือไหม
ฝึกอ่านค่ะ
จะได้ จะได้เขียนถูกไหม
เขียนถูกค่ะ
วันนี้พอก่อนนะสามแผ่นนะ
ใช่ค่ะ บ๊ายบาย
อย่าลืมฝึกอ่านหนังสือกันนะ
ใช่ค่ะ บ๊ายบาย
ฝากอะไรไหม
ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
อะ โอเค บ๊ายบายค่ะ。